อารุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อวานนะคะพี่แป้งลงคลิปไปเยอะมาก ที่สอนน้องๆหาเหรียญตานะคะ และก็ยังมีคนถามพี่แป้งอยู่ว่าจะเอาเหรียญตาไปทำอะไรไปดูคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปหาเหรียญตากันซึ่งวันนี้นะคะก็จะลงคลิปอีกเยอะเลยนะคะ เพื่อจะให้น้องๆเนี่ยได้เหรียญตาเยอะไปแลก item นะคะฟรีๆนะคะ จากอีเวนต์ The Hunt นั่นเองค่ะ ใครที่หาคลิปนะที่พี่แป้งลงไปเมื่อวานเยอะแยะไม่เจอพี่แป้งทำเป็น playlist ให้น้องๆแล้วนะคะ จะได้หาเจอง่ายๆอ่ะเราไปเริ่มกัน และ map แรกนะคะน้องๆน่าจะเคยเล่นกันเกือบทุกคนแล้วนะคะ นั่นก็คือ map Sonic Speed นะคะ บอกเลยว่าทำไม่นาน พี่แป้งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ถึงจะได้เหรียญตานั่นเอง มือใหม่ก็ทำง่ายๆเลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะให้มาตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดินทะลุไปเลยจ้า จากนั้นเขาจะ warp เรามานะคะมาที่นี่นั่นเอง ซึ่งภารกิจของน้องๆคือน้องๆเนี่ยจะต้องวิ่งไปเก็บนะคะ ลูกคริสตัลที่เป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ ถ้าในคอมเนี่ยกด Q นะคะน้องๆ เราจะต้องวิ่งหาแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมด 100 ลูกค่ะน้องๆ เมื่อหาครบนะ 100 ลูกเสร็จปั๊บนะคะน้องๆก็จะได้เหรียญตาจาก map แบบนี้ไปเลยง่ายใช่ไหมล่ะ และ map ต่อไปพี่แป้งก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาทีก็ได้เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นแนว obby แบบสนุกสนุกบอกเลยว่าการันตีสนุกจริงค่ะทุกคนแต่แอบค้างนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นมือถือไม่แรงเนี่ยเข้ามาก็ตั้งชื่อนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมันก็จะให้เราเนี่ย teleport นะคะ ไปตรง obby เมื่อเข้ามาให้น้องกดลิฟต์ไปเลยนะคะ เราเข้าไปในลิฟต์ก็จะมาเล่น obby แบบนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกพี่แป้งไม่ได้ cut ทิ้งเลยนะคะ ให้ดูตามภาพไปเลยว่าต้องเดินไปทางไหนบ้างกระโดด obby ไปแบบนี้ค่ะ พอเรากระโดดไปถึงปั๊บนะคะ ให้น้องๆเนี่ยกดสวิตช์ตรงนี้เด้อแล้วก็เข้าไปในลิฟต์จ้า จากนั้นเนี่ยน้องๆต้องเดินขึ้นมาตรงนี้ก่อนอันแรกนะคะ เพื่อมาสับสวิตช์ไฟนะคะน้องๆจะมีสายไฟทั้งหมด 3 สีมาตรงนี้อันที่ 2 นั่นเอง ต้องทำให้ 3 สีนี้นะคะน้องๆเป็นสีเขียวทั้งหมดค่ะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเครื่องมันเดินแล้วปั๊บเราก็ขึ้นไปตรงนี้นะไอ้สีขาวๆเนี่ยเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อทำการกระโดด obby ต่อนั่นเอง กระโดดไปค่ะน้องๆไม่ค่อยยากนะคะ ตกลงมาก็เริ่มใหม่แป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะขึ้นบันไดมาเข้าลิฟต์ไปเลยจ้า จากนั้นเนี่ยเมื่อน้องเข้ามาแล้วให้น้องนะคะ เดินตามหาคีย์การ์ดนะคะ ในห้องคอมนะคะน้องๆจะวางอยู่บนโต๊ะอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้คีย์การ์ดครบเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆประตูตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปิดค่ะ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาตรงนี้จะมีชแลงนะคะน้องๆให้เรากดชแลงกระจกก็จะแตกแล้วก็เข้าลิฟต์มาพอเราเข้าลิฟต์มาปั๊บนะคะให้น้องหาเครื่องปริ้นนะคะ มันจะมีเครื่องปริ้น1 2 3นะคะน้องๆหมายเลขตรงเครื่องปริ้นจะมีบอกตัวเลขอยู่ให้กดไปนะคะ ระวังเป็ดไล่ด้วยนะคะเป็ดไล่ปั๊บมันก็จะกระดิกกระดิกกระดิกหน่อย เมื่อเราได้ตัวเลขทั้งหมด 3 เครื่องมาแล้วมาใส่ตรงนี้นะคะกรอกไปนะคะ ระวังเป็ดไล่ด้วยเด้อตัวเลขของน้องๆกับพี่แป้งจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ปลดสายไฟทั้งหมดนะคะน้องๆจนกว่าหุ่นมันจะระเบิดแล้วประตูลิฟต์เปิดนะคะ และตรงเข้ามาแบบนี้ก็กด E ได้เลยพอน้องกด E ปั๊บเครื่องทำงานปุ๊บนะคะ ก็เดินไปปั๊บก็จะได้เหรียญตาแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าง่ายและสนุกด้วย และ map นี้นะคะน้องๆเป็น map ที่เราต้องพ่นสีที่กำแพงนะคะ บอกเลยว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้ามาตอนแรกนะคะน้องๆให้วิ่งไปหาผู้ชายหรือเป็นลุงตรงนี้นะคะ แล้วทำการพูดคุยกับเขาให้เรียบร้อยนะคะน้องๆกดคุยกับเขาไป แล้วให้น้องๆนะคะวิ่งลงมาที่ชั้นใต้ดินนะคะ จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะมันจะมีหนุ่มโจรอยู่ตรงนี้นะคะ ให้คุยกับเขาให้เสร็จสรรพจากนั้นก็พ่นสีไปที่กำแพงนะคะ แล้วมันจะมีวงเขียวขึ้นก็คุยกับเขาอีกรอบนึง แล้วเขาจะให้ quest เรามาคือให้เราเนี่ยไปตามหานะคะ สเปรย์พ่นสีนั่นเองทั้งหมด 9 อัน พี่แป้งเดินให้น้องดูแล้วนะคะว่า แต่ละอันเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างก็เดินตามพี่แป้งได้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ใน map ค่ะ map มันเล็กนิดเดียวหาไม่ยากหรอกนะ ในถังขยะก็มีค่ะ จากนั้นก็ลงท่อไปด้วยนะคะ ข้างล่างใต้ท่อมันก็มีเหมือนกันก็มาเก็บตรงนี้ได้เลยพอขึ้นมาปั๊บนะคะให้น้องปีนขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 อัน อันแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้น้องอ้อมมาตรงนี้ก่อนนะคะ มาเอาตรงนี้อยู่ข้างบนค่ะ เดินขึ้นมาได้เลย จากนั้นนะคะน้องๆให้กลับไปที่เดิมนะคะ ที่แป้งปีนเมื่อกี้นะคะ เราจะไปเอาอันสุดท้ายกันนั่นก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ต้องปีนข้ามตึกไปนะคะก็เดินตรงมาเรื่อยๆข้ามตึกมาปุ๊บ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 แบบนี้นะน้องๆแล้วเราก็จะเจออันสุดท้ายพอเราได้อันสุดท้ายปั๊มนะคะน้องๆให้ไปคุยกับชายแก่คนนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วน้องๆก็จะได้เหรียญตาแบบนี้มาเลย บอกแล้วว่าง่ายมากใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีเช่นกัน และแมตช์สุดท้ายของคลิปนี้นะคะน้องๆก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย ซึ่งแบบนี้นะคะเมื่อเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราจะเดินช้ามากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเหมือนเราอ่ะยังไม่มีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคริสตัลที่ทำให้เราวิ่งเร็วใช่ไหมคะถ้าน้องๆเก็บคริสตัลแล้วเดินเยอะๆเยอะๆเนี่ย3,900นะคะน้องๆก็จะได้เหรียญตามมาง่ายๆเลยค่ะ เดินให้ถึง 3,900 ด้านบนนะคะน้องๆแล้วก็จะมีเหรียญตาขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้นะคะน้องๆให้ออกไปเช็คข้างนอกนะคะ ว่าตัวเองได้เหรียญตาหรือยังเดิน 3,900 นะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงก็ลองทำดู เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนซึ่งพี่แป้งนะคะ พยายามคัดคลิปแล้วทำให้น้องๆเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว ยังไงอยากให้น้องๆนะคะช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกดไลค์ให้คลิปพี่แป้งเยอะๆด้วยนะคะ ให้พี่แป้งมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และวันนี้นะคะจะลงสอนรับเหรียญตาอีกเยอะเลยนะคะ อย่าลืมมาดูด้วยเด้อ